ไปเราเอาเลือดนี่ไป สับแล้วก็ลวกนะครับ เราเอาไข่เนี่ยไปต้ม ไข่ไก่นี่ต้ม แล้วเอาไอ้ขาหมูเนี่ยไปทอด แล้วเดี๋ยวเราจะเอา เครื่องเทศนี่คั่วเลย คั่วแล้วก็เอา <coughs> เครื่องปรุงรสชาติให้เรียบร้อยแล้วเราจะต้มทิ้งไว้ในเชฟจะเอาใส่กระมังนะ สูตรเจ๊กของเชฟเอาใส่กระมังแล้วก็เอาตุ๋นไว้สัก ประมาณ10 นาทีก่อนแล้วถึงจะเอา ขาหมูที่ทอดเนี่ย ลงใส่ โอเคครับไป จับนะครับร้อนนะครับ โอ้ยขอโทษครับ เอาพอหอมพอนะครับ โอเคหอมแล้วครับ เชฟจะไม่เอาน้ำตาลปี๊บไปคั่วนะครับเพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันหอมอยู่ละไอ้สูตรโบราณนั่นก็ให้มันเป็นสูตรโบราณไปนะครับที่เอาน้ำตาลลงไปคั่วเอาเครื่องลงไปคั่วนะครับเชฟจะทำง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆมือใหม่ทำกับข้าวได้สบายใจนะครับ ทำง่ายๆไม่ต้องซีเรียสครับ นี่นะครับ ลงมาเลยครับ เดี๋ยวรอมัน <coughs> ไม่ต้องรอมัน อะไรมากนะครับ เราจะเอาซอสใส่เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เชฟทอด <coughs> จะไปเตรียมทอดหมูครับ เดี๋ยวจะจิบน้ำกระเจี๊ยบอีกสักนิดนึงก่อนเดี๋ยวก่อน เห็ดหอมครับเห็ดหอมที่เราแช่น้ำไว้นะครับ ต้อง <coughs> เชฟมักเห็ดหอมหน่อยเชฟจะใส่เห็ดหอมไปเยอะๆเดี๋ยวเรา จะเอาซอสมาใส่เลยครับ อันนี้ขาหมูเชฟก็ทอดมาแล้วนะ ทอดให้มันหอมเฉยๆ เอาแค่พอประมาณไม่ต้องให้หนังมันกรอบมากนะเพื่อนๆ น้ำตาลปี๊บ กับ <coughs> พริกไทยดำแน่เริ่มพูดคล่องละ เริ่มได้น้ำกระเจี๊ยบไปเริ่มพูดคล่องละ รากผักชีกับใบเตยนี่เดี๋ยวต้องต้มนานหน่อยให้กลิ่นมันหอมออกมาเลย เชฟเปลี่ยนแก้วละเชฟเล่นแก้วใหญ่อะ แดดร่มลมตกละขอหน่อย ชูรสครับ ซีอิ๊วดำครับ ที่แรกว่าจะเอาใส่ถ้วยกันเลยว่าไม่เป็นไร เอามาอย่างนี้ก็ได้ เอาง่ายๆอ่ะสไตล์เชฟโหน่งน้ำมันหอยครับ ใส่เข้าไปครับไม่ต้องกลัวมันอันนี้นะครับแต่เบาเค็มหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำจิ้มเรามีอยู่ ซอสฝาเขียวครับ อย่างชูรสนะครับใครผมมากก็ไม่ต้องไปใส่นะครับ ซีอิ๊วขาวครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวประมาณสัก15 นาทีนะครับ15 นาทีพอให้เครื่องมันเข้ากัน ให้ พวกเครื่องมันเข้ามาเรียบร้อยแล้วเราค่อยเอา ขาหมูใส่นะครับ เชฟใส่อบเชยกับโป๊ยกักมันน้อยไปนะเชฟก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรตามสไตล์เชฟทำง่ายกินได้อร่อยด้วยเชฟก็เอาผงพะโล้นี่ใส่เข้าไปเลยมีขายทั่วไปนะผงพะโล้นี่ ใส่ผงพะโล้ไปหน่อย ที่เราไปซื้อเขากินเขาก็ใส่ผงพะโล้นั่นแหละเพื่อนๆแต่สูตรโบราณก็เอาไว้นั่นอย่างหนึ่งเชฟขออภัยด้วยนะที่พาดพิงถึงสูตรโบราณเนาะ โอเคครับเดี๋ยวรอมันเดือดแล้วค่อยเอาขาหมูนี่ใส่ครับ เราเดือด ถ้าใครจะโขกก็โขกนะครับเชฟวันนี้เชฟเพื่อไม่ให้เสียเวลาเชฟจะปั่นเดี๋ยวฝนมันจะตกละมันมืดมาละเกลือครับ น้ำส้มสายชูครับ น้ำต้มสุกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเชฟจะเอาไปปั่นเลยนะครับ ไปปั่นแล้วก็ ทำเป็นน้ำจิ้มง่ายๆครับสไตล์เชฟโหน่งทำง่ายกินได้อร่อยด้วย ถ้าเพื่อนๆจะไปทำขายก็ไม่ต้องใส่เป็นพริก <coughs> ขี้หนูสวนนะครับใส่พริกเหลืองก็ได้ใส่พริกแดงจินดาก็ได้ ทำกับข้าวสไตล์เชฟนี่นะครับทำไปชิมไป จิบน้ำกระเจี๊ยบไปครับ จะได้มีความสุขครับ ครับ นี่เป็นไส้ใหญ่นะครับเชฟซื้อในห้าง รับรองอร่อยแน่นอนครับ คากิครับ ขาหมูครับ หวานจวบ โอเค เดี๋ยวปล่อยให้มัน <coughs> เดือดสักพักนะครับเราจะเอา ไข่กับเลือดมาใส่แล้วก็ เชฟจะใส่เลือดไปด้าน ข้างด้านหนึ่งนะครับแล้วด้านนี้ที่เชฟเหลือไว้นี่เชฟจะเอาไข่ใส่นะครับนี่ครับ แล้วส่วนไข่ที่ไม่ค่อยสวยเดี๋ยวเชฟจะเอา มา โรยหน้าใส่ทีหลังครับ เดี๋ยวเราจะตุ๋นทิ้งไว้อีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ เชฟจะไม่คนมันนะครับเชฟจะปล่อยมันไว้อย่างนี้นะครับ น้ำจิ้มเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเชฟจะปล่อยให้ฟองมัน ยุบลงไปคนเดียวเพราะว่าเชฟไม่ได้รีบเร่งอะไร เชฟจะปล่อยให้ฟองมันยุบไปคนเดียว ตอนนี้ก็มาดูผักกาดกัน เดี๋ยวเชฟจะเอา แค่นิดหน่อยแค่พอกินก่อนนะเดี๋ยวจะเอาไปล้างแล้วที่เหลือนั่นเอาเก็บไว้ก่อน แล้วถ้าเอา ตุ๋นลงไปเยอะๆเดี๋ยวกินไม่หมดมันจะเสียของ เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่พอประมาณ หลังจากที่เชฟตุ๋นมันมา4 ชั่วโมงนะ ซี่โครงมันเริ่มโผล่ละ แสดงว่ามันเปื่อยละ แล้วก็ไข่ก็เริ่มมีสีสันละ คากิก็นุ่มละนี่นุ่มมาก แล้วนี่ผักกาดดองเชฟเอามาแจมนี่เลย ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยตามสไตล์เชฟ แม่ไข่พะโล้สวยๆ เอาละเชฟว่าน่าจะพอดีแล้วนะ แล้วก็นี่เป็นคากิ แล้วก็เป็นไข่ มีเห็ดหอมครับ แล้วก็มีผักกาดดองครับ ทานกับน้ำจิ้มแซ่บๆครับ ข้าวสวยร้อนๆครับ นี่ครับ เมนูง่ายๆ ตามสไตล์เชฟโหน่งครับ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วย เดี๋ยวเชฟขออนุญาตจิบน้ำกระเจี๊ยบแป๊บนึงนะครับ <coughs> ชื่นใจ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ ชิ้น